ป๊าป๊าหนู
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตอบมาว่าทำไมถึงทางรถเข้าปั๊ม
พลาด
ป๊าป๊าชมปั๊มสองรอบ
ทำไมพี่ไม่คุยกับลูกอ่ะ
ก็บอกแล้วเนี่ยมันเนี่ยมันก็โวยวายอย่างเงี้ยอ่ะกูบอกแล้ว
ป๊าไปเบียดซุนเลยสีเขียวนะป๊า
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีส้มนี่
ใช่ ขอเขียวทั้งตัวรองเท้าด้วยกางเกงด้วยแล้วก็
ไม่ได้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 
มา ทั้งตัวดีเครื่องประดับใช่
ไอ้เกลก็ต้องส้มทั้งตัวเอา เกล
ไอ้โอ
ไอ้เกล
ป๊าป๊า
มารับไม่ใช่จะบอกว่ามารับหน้าโรงพยาบาลหน่อย
ป๊าป๊าเมื่อกี้โจ๊กเอาโทรศัพท์ป๊าไป
หรอ
ใช่
ไปได้ไงอ่ะ
ฮะ
มารับปานหน้าโรงพยาบาลดี
โอเคนะได้เลย
ไปให้มันยืมไงนี่เนี่ยไอ้โจ๊กมันจะคุยด้วยเอาเปล่า
ไหนอ่ะ
ว่ายังไงมิเกล
หมัวมันหนามาเนี่ยโจ๊กคิดถึงแทบแด้
เนี่ยแหละทำไม
คิดถึ
อ๋อ
งโจ๊กจังเลยโจ๊กหายไปเลยอ่ะ
ยังไม่ตายสั้นหน่อย
ไม่ติดต่ออะไรมาเลย
จะมาคิดถึงทำไม
ที่หลังติดต่อมาบ้างดีไม่ติดต่อแบบนี้รู้ว่าตายไปแล้ว
ไม่ตายแล้วทำไม ไม่ตายง่ายๆหรอก
เพราะงานศพก็ยังไม่มีจะได้ทำงานศพอะไรให้ เดี๋ยวไปรับป้าดอนโจ๊ก
เคเดี๋ยวจอกไปละเจอกัน
โอเค โจ๊กเด็กเฮีย
ไอ สิเฮีย หรอ
ฮะ
หน้าโรงพยาบาลเร็ว
โอเคนะป้าก็คุยกับโจ๊กอยู่ไง
มารับสิเออก็ขับรถไปคุยไปได้อยู่
ไปนะ ป้าป้าหนู
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ถึงแล้ว มา หนูมาแล้วป้าป้า ป้าป้าไหนโจ๊กอ่ะป้าเป็นไรอ่ะ ป้าป้า ป้าป้ามันป้าไม่พูดป้าป้า ป้า ป้าเป็นไรอ่ะ ป้าป้าจะมาไหนโดน ป้าป้า ป้าป้าไปไหนอ่ะ อันทีร้อยเลยหนูวิ่งกับป้าด้วย เอาก็ป้าวิ่ง มาวิ่งแล้วเหรอป้า ป๊าป๊าจะไปไหนอ่ะทำไมป๊าไม่ ป๊าเป็นไรอ่ะป๊าเป็นอะไรอ่ะ ป๊ากระโดดลงรถทำไม พ่อหนูเป็นอะไรอ่ะ ป๊าป๊าได้ยินหนูหรือเปล่า ป๊าเป็นไร หนูมาหาป๊าต้องน้ำป๊าหนูหรือเปล่าหนูวิ่งปุ๊บปุ๊บมาเลยหนูดอมทิ้งทุกคนเพื่อป๊าป๊ารู้ไหม ป๊าป๊าเป็นไรอ่ะ ฟอหมา ให้โอมามี
ลูก
มามีมามาแม่แล้วมันดูไม่ต้องดูจมูกเลย
ป้าเป็นไรไม่รู้ไม่ยอมคุยกับหนูเลยทำไมอ่ะ
มาไม่รู้เป็นอะไรทูจังทำต้องไม่ทุยขับรถชงปังเดียว
อ้าวแล้วหนูเจอป้าแล้วเหรอ
อยู่โรงพยาบาลนะ
เอ้ยอยู่ด้วยกันไหมตอนเนี้ย
อยู่ด้วยกันนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวมาไปแป๊บนึง
ฮะ
ครับ
หนูเรียกมามีมาแล้ว
อ่ะเรียกทำไมอ่ะ
ก็ม้าไม่ดูจมูกนี่นะ
อ่ะเป็นไรเดี๋ยว
ก็ม้าขับรถชนปั๊มแล้วม้าก็ไม่คุยจมูกสักคำ
ขับพลาดอะดิ หมอครับลงแล้วครับเป็นอะไรเนี่ยเกล
ข้ามอะไร พลาดอะไรต้องสองครั้งแน่หนูหายดีแล้วด้วยนะ
เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรวะเนี่ยฮะ
ม้านั่นน่ะเป็นอะไรอยู่หนูต้องดักลงส่ง
อ่ะอ่ะ
หายดีแล้วครับหมอ
ปั๊ม
อะไรเป็นอะไรเกล
ป้า เป็นอะไรอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
ป้าน่ะเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
มาจากลงส่งปั๊มทำไมอ่ะ
เออ
หนูต้อง
ไม่ได้ขับชนปั๊ม
หมูเผาใหม่นะ ต่อมาว่าทำไมถึงเทารถเข้าปั๊ม
พลาด คนขับพลาด
ใช่ต้องสองรอบตอนแรกก็ชงไปแล้วแล้วก็กระโดดลงรถตอนที่สองก็ชงไปเต็มๆแล้วก็ตาย
ไม่ ครับตอนแรกป้าจะไปจอดแหละแต่ป้าหันมองไอ้นี่ไงดูไอ้นี่ไง
ดูอะไร
ดูแชทในโทรศัพท์ไง
บอกแล้วว่าขับรถห้ามเล่นโทรศัพท์
อ๋อดูแล้ว
ทีหลังอย่าเล่นโทรศัพท์ตอนถากรถดีนะป้า
เออกูเป็นพ่อ
เมื่อก่อนนั้นหนูไปเที่ยว อันนี้มาเมืองดิบบุง
มึงดิฟ
เมืองดิบบุงอ่ะเป็นดิบบุงอ่ะ มีห้องเสื้อด้วยบ้า
คืออะไรอ่ะ
ห้องเสื้อกระต่าย
แล้วไปทำไม
สนุกหนูอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมากไง
อืม
ใช่ลองสิ่งใหม่ๆแบบว่ามีแบบว่าขี่ม้า มีแบบว่ามีมนแยกร่างด้วยแล้วก็หนูพ่นไฟให้ด้วย หนูมีแบบ
ไอ้เกล
ขวานเวล5ฮะ
อะไรเนี่ย นอนมากไปใช่ไหมฝันใช่ไหม
หนูไม่ได้นอน
ตอนนี้หนู ตอนนี้หนูยังอยู่มีเดียวไหม
หนูอยู่นะอยู่โรงพยาบาลเลยมามี
อยู่ใช่ไหมมาผับไหมลูกทั้งคู่อ่ะหรือทำอะไรอยู่
ได้นะเดี๋ยวหนูถับไป
โอเคลูก
นะ
ขับไปหาไอ้โทนี่ทำไมอ่ะ
ว่ามันดูกับมามีไงเผื่อป๊าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
เอาไปบอกมามีก่อนว่าไม่ได้เป็น นี่ไงแล้วมามีอยู่นี่
โอ๊ย
พี่ไปเคลียร์กับเอเวิร์กหน่อย
นี่ไอ้เกลมันให้พี่มาทำไมเนี่ย
มามี
เอาเป็นไรลูก
มีอะไร
ป้าไม่คุยกับหมู
กูไม่ใช่ไม่คุยกูบอกว่าหูกูดับ
อ้าว
ก็มาขับรถจงปั๊มปั๊มขับรถเข้าปั๊ม
ไอ้เหี้ย หูกูดับแล้วกูกำลังขับรถออกมาแล้วกูก้มมองแชทในโทรศัพท์มันก็เลยชนปั๊มแค่นั้นเองไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นตุเป็นตะ
โอ้แต่ป้าขับสองรอบป้า
แล้วทำไมพี่ไม่คุยกับลูกอ่ะ
ป้าจมปั๊มสองรอบ
ก็บอกแล้วเนี่ยมันเนี่ยมันก็โวยวายอย่างเงี้ยอ่ะกูบอกแล้ว
ป้าจมปั๊มสองรอบนะ
สองรอบเดียว
ใช่
รอบ
แปลว่า
ประชดเหรอเขาจะ
เดียว
จงใจ
ซื้อเหรอ
สองรอบ
รอบเดียว
รอบแรกป๊าม้ากระโดดลงรถแล้วปล่อยให้หนูโดนโซนแต่ปั๊มไม่ระเบิดแล้วรอบสองอ่ะตุ้มเลยนะทั้งสองธง
อ้าว
เห็นไหมป๊าม้าจงใจ
ไปก้มมองแชท
น้องสาวสวัสดีนะ
วันนี้พี่ มีเดียวมาด้วยนะเลยลูกแต่
อันนี้นะพี่
ฮะ
มันน่าจะไปแล้วมั้ง
หนูเจอพี่ด้วยวันนี้ที่วัดโซนอ่ะ
ว่าไม่ได้ไปเลยวันนี้พี่ไปญี่ปุ่นมา
ไป ไม่ใช่หนูเห็นพี่อยู่วัดโซนอันเนี้ยใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
พี่ ไม่มี พี่ไปญี่ปุ่นมาจริงๆ
อ๋อ
โกหกแล้ว
นั่น แล้วลูกรัก
ลูกรักเหรอ
ไปอีกคนนึงชื่อมีเดีย
ใครมา
เชื่อไม่เดียวลูก
โอ้เด็กเฮี้ยนั่นน่ะนะ
อ้าวไปว่าได้ไงเนี่ยเกล
อย่าไปด่าน้องลูก
ก็มันนั่งความบ้าจะรู้ไหม
ลูกรักเลยถามโทนี่ดิลูกรักป่ะ
มันบอกว่าบ้าสอนนู่นสอนนี่มันทุกอย่างมันมาว่าด่วนหมูอ่ะ
ใช่ใช่ไปด่าน้องลูก
มันบอกว่ามันเก่งป้าสอนมันทุกอย่างเลย
อ้าวแล้วลองกับมันยังล่ะ
นัง ไม่ด่าลองหรอกหนูไม่ชอบแข่งกับใคร
น่าจะมกก็ได้
แต่หน้าตามันแบบว่า
อ่ะ
ไม่ดีเลยนะหมา
เดี๋ยวมันได้หน้าป๋ามาทางนั้นเลยนะ
ไม่ดีเลยเหรอลูก
หน้าหลอกก็ได้นั่นน่ะ น่ารักก็ได้ป้า
แล้วพี่ขับรถเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็บอกว่าก้มมองแชทในโทรศัพท์
อ๋อเป็นรอยฮะ เหลือทั้งคู่เลยนะเรียกเต็มตัวนะ
ดิ
หนูรู้ว่าป้าเป็นอะไรรู้ว่าสติไม่ดี
มึงสิสติไม่ดีเกลด่ากู
หรือว่าป้าเครียด หรือว่ามีอะไรทำให้ป้าไม่สบาย
อะไร มึงสี่เฮียด่ากูเฮียเนี่ย
หนูไม่ได้บอกป้าหนูไม่ได้บอกว่าป้าเครียดซะหน่อยหนูบอกว่าป้าเครียด
ด่ากูไม่เห็นหรือไง เอาเชี่ย
ป๋าเครียดหมายถึงเครียด
ใช่
ใช่หูตึงหมดแล้วป้ามันไม่ยอมฟังดอก
ไอ้เฮียยิ่งอยู่ยิ่งด่ากูไอ้เฮียเกล
ทำไมรถหมูมันสีเขียวอ่ะ รถหนูสีเขียวจะไข้ขึ้นแน่เลย
อันนี้คือต้อง ต้องพามาจกแคปด้วยนะไอ้เกล
ฮะ เอาก็ป้าบอกว่าถ้าหนูพามาไปไหนป้าจะไปด้วยไง
ได้
<laughs> สวัสดีครับพี่เกียร์สวัสดีครับมิเกล
เออสวัสดี
สวัสดีนะพี่โน
พี่ พี่เกียร์ทำไมถือปืนมาทุกครั้งเวลาเจอผมเลย
เฮ้ยกูถือปกติเอ้ยไอ้เหี้ยนี่
สัญชาตญาณนะ
โอโอเค
เออ
โอเคครับผม
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับพี่
ทำไมอ่ะถือไม่ได้หรือไงไหนพูดดิ
ไม่มีอะไรครับ
คือถือมันผิดหรือไง
จบครับ มามาเดี๋ยวเก็บของ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ย
เขาอยู่กับป้าเขาเธ
ห้ามดื้อนะรู้เปล่า
เกียวจะ
อ
โอเคครับเป็นเด็กดีของป้าเฮียบอก
ไปไหนอะเอ้า
โอเคนะฝันดีนะ
พาไปท่าป้าไปทำอะไรเนี่ยเอา
มาสวัสดีครับ ไปแล้ว
โอเคนะ
ว่างค่ะ ครับ
เอ้ยลืมมาจุ๊บไว้
ไปแล้ว
แอบคุยกับใครฮะ
แล้วนะ ป้าหนูตุนตุลา
ธุระอะไรอ่ะ
ไอเกล ไอเกลวันนี้ลุงเจอไอ้มิเดลด้วย
ไม่เดียวไม่เดียวเหรอ
เออมันมาแย่งความรักอ่ะ
อีกแล้วเหรอไอเด็กเหี้ยนั่น
จากเกลไปอ่ะ ใช่
เอาไปว่ามันอีกเกล
ทุกเดือนเลยนะ
แต่มันน่ารักนะมันไม่ดื้อนะมันแบบมันน่ารักนะ
อะไรเหรอ
มันจะ ถามไอเกียร์มันน่ารักไหมมันน่ารักปะล่ะมันน่ารักมันอยู่ด้วยกัน
ว่ามา น่ารักน่ารักมาบอกแล้วน่ารัก
มันไม่ดื้อนะมันไม่ดื้อมันแบบมันอ้อนมันอ้อนแบบขี้อ้อนเลยนะลูกแบบอ้อนจัดอะ
อ้อนตีนะดิ
ใช่ปะ
เอา
พี่ชายหวัดดีนะ
กูเห็นไอ้ตอสเหรอเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ฮะเมื่อกี้กูได้ยินอยู่
ชื่อแฟมนะไอเหี้ยแซมเหรอนะ
ไอ้ตอส
เอา
ไว้ฟ้าดูดวงดีกว่า ขอผลจงปรากฏให้หนูเห็นด้วยเถิด
ดูด้วยเหมือนกันนะ ดูด้วยอ่ะ
เพี้ยนถ้าม้าได้สีอะไรม้าต้องแต่งตัวสีนั้นโอเคไหม
เอออ่ะ
ม้าได้สีอะไร
ไอเกลสีอะไร
ของหนูสีเทากับสี
โกหกปะเนี่ย
จริงสีเทา
เขากับสีอะไร
สีส้มของม้า
ของป้าเขียวสองอัน
แล้วเราสีเขียวหนูอ่านนะ
A few moments later.
อาชีพที่ทวงทางคือร่องทองแต่ว่าตอนนี้อ่ะทำร่องทองไม่ได้ร่อนเอวไปหน่อยแล้วกัน
อ้อยของป้าไหม เอา
โอมาบอย
เฮ้ย
มา บอย ป๊าป๊าเลย
ไพ่ใบนี้กลับหัวกูต้องกลับหัวอ่านเนาะ
ตับหัว ใช่ ป๊าไปเปลี่ยนซุ้นเลยสีเขียวนะป๊า
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีส้มนี่
ใช่ ขอเขียวทั้งตัวรองเท้าด้วยกางเกงด้วยแล้วก็
ไม่ได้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 
มา ทั้งตัวดีถ้ามาดับได้
ไอ้เกลก็ต้องส้มทั้งตัวเอา
รองเท้าด้วยนะแล้วก็โบด้วยถ้ามาจะจีบ
ไม่
แม่หนูจะฟ้องหมามีจริงด้วย ถ้ามาไม่ทำตามอ่ะ
ฟ้องไปดิ
พ่อ
ฟ้องไปดิ
ตัวมาก็บอกมาจะทำตาม
เขียวยัง
อันนั้นมันเหลืองป้า
จะมีชุดเขียวเหรอวะเนี่ย
มีเยอะแยะไปหมดเลย
ปวดฟันน่ะแต่อยากกินอ่ะ
เขียวละ
สีชมพูใช่ไหมของหมูอ่ะ
สีส้ม
ใช่เหรอ นี่
ได้ส้ม
อ่ะ มันมีเหลืองอะไรนะ
เออส้มได้อันเนี้ยส้มนำ
เรียบร้อย
ไป
ม้าใส่อะไรด้วยนะที่คาดหัว
ก็ใช่ไงมีที่คาดหัวสีเขียวอ่ะ
เหมือนในนี้เลยแบบทั่วชีวิตอ่ะ มัวลอย
เกิดมาเป็น
ว้าว
นี่พกพันเนจร
มันแค่หลอดได้บ้า
ป้าก็เหมือนบล็อกโคลี่เลยลูก
หนูมันแค่หลอกมาก ทำไมคนเลือกได้เราอ่ะเพราะว่าหนูขับหงแน่เลย
เออลองขับไปเอา
เอาหัวก็เราบอกว่าซุปเปอร์ระเบิด
เออไปสักทีเถอะ ไปเลยไปเลยไปเลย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 
รอดปะป๋า
เหมือนจะรอดตรงไปเรื่อยๆเร็วๆ
คือว่าใครพูด
ดูพ่อลูกเขา
เกิดมาเป็นวันนี้พวกพันเนจร
มา
เพราะมี ในคืนนี้
โอ้เบบี้
ยังเอาเบบี้ฉันรักเธอเท่านั้น กัน
โอ้ฉันเจอตูดเธอ
จูบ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 ครับจูบครับ
ไอ้เสื้อเขียวนี่ใครเนี่ยผมไม่รู้จักครับพวกผมไม่รู้จักครับ
บ๊ายบาย
ผมไม่รู้จักนะบอกก่อน
บ๊ายบาย มาแล้วพ่อจ๋าชุดโดโดวาที่พ่ออยากได้
พ่อเหี้ยแหละ
ที่พ่ออยากใส่ โดโดวาจะไม่ซูมีดา มาแล้วพ่อจ๋า
ไอเกลติดตลกคนไปละ
โดโดวาที่หมู
คนหรือแค่เราเดือดส้มจัดเลย
โดโดวาที่หมูอยากใส่โอ้ดิแล้วพ่อหนูวันนี้เป็นบล็อกโคลี่ด้วย
มีแค่นั้น
อยากใส่ควันวัวแล้วก็ไปเตะหน้ามึง
เราเดี๋ยวรอเก็บไข่ทีเดียวจุด10
กระโดดถีบ2ทีแล้วกูก็เกตท่าหนึ่ง
เฮ้ย
อยากฝากรอยตีนเอาไว้บนแก้มมึงข้างหนึ่งง้อไอสัตว์
แล้วไงล่ะไอ้เหี้ย
เอามูเป็นอีกร่างหนึ่งนะไอ้เหี้ย